ครับสวัสดีครับ พบกับลุงน้อยชาวไร่ วันนี้ลุงน้อยมีอะไรสวยๆมาให้ดูอีกแล้วครับ ขับรถมาเข็นต้นมันครับ เลยมาเจอเครื่องสวยๆเลยถ่ายเพื่อนๆ FC ดู อันนี้เป็นเครื่องของคูโบต้า RT 140 พัด นี่นะเพื่อนๆ สภาพก็ปานกลางเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ของแมกนัม RT 155 พัด มาเจอกันที่ป่ามัน วันนี้มาเข็นต้นมันอยู่แถวบ้านน้อยครับ ว่าจะขุดมัน เดี๋ยวจะถ่ายรถขุดมันให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้เป็น โขงตานกครับ รุ่นใหม่เขียนว่างั้น โขงตานก MT 11นะครับ พัดบวก สีเขียวสวยเลย ลูกเตะตัวเดียว ใส่ลูกเตะ2ตัวได้เลยนะเพื่อนเพื่อน FC เนี่ยนะจับล่างถอดอันนี้จับบน ส่วนกระทะก็เป็นเหมือนของลุงน้อย ส่วนมากรถที่เข็นของหนักจะ นิยมฮิตใส่กระทะกันอย่างนี้ มาดูคอดูสาลี่ต่อนะครับ ดูคอสาลี่ครับ ใหญ่ๆเลยครับบิ๊กๆ สาลี่คันนี้เป็นเบรกน้ำมัน เดี๋ยวดูช่วงล่างกัน เพลาเป็นเพลาลอยเพื่อนๆ เป็นเพลาลอยเนาะ เดี๋ยวดูช่วงล่าง ช่วงล่างเป็นเพลาวงกลมเพื่อนๆ เพื่อนเห็นปะ เป็นเพลากลมๆนะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังเพื่อนๆ เดือนนี้ป่ะ อันนี้ช่วงล่างนะเพลาลอย พอดีเจ้าของเขาเข้าไปตัดต้นมันเนาะ จะสอบถามเขาว่าของเพลาลอยของรถอะไรก็เขาก็ไม่อยู่ รถเข็นข้าวเข็นมันครับ ขอกสูงๆเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวตอน บรรทุกต้นมันกลับเดี๋ยวลุงน้อยจะถ่าย ตอนออกตัวให้ดูอีกทีนะ ของลุงน้อยก็ แมกนัม RT 155พัด ตัวเดิมเนาะ มี FC ถามหาอยู่นะถามถึง ลุงเครื่องแมกนัมไปไหนเล่า ยังอยู่ครับ ยังดูดีเหมือนเดิม คือสลับกันใช้เฉยๆ ของลุงก็เป็นสาลี่ เบรก ระฆังเนาะของลุง เบรกระฆังเพื่อนๆเห็นแล้วเนาะ เคยรีวิวลงเป็นเบรกระฆังเป็นเบรกสาย ครับเดี๋ยวมาฟังเสียง เทียบกัน ว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ เบามากไม่ได้เพื่อนๆเบามากก็จะดับ RT 140พัดนะเพื่อนๆ นี่นะเพื่อนๆเบอร์โทร เห็นไหมเพื่อน เดี๋ยวมาฟัง ของแม็กนัมมั้งนะเพื่อนๆ ของลุงน้อยก็เป็นแม็กนัม100 RT 155พัดนะเพื่อน โครงก็เป็นของ กระทิง สองค่ายเพื่อนๆค่ายคูโบต้ากับ ค่ายแมกนัม ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้ เพียงแค่นี้นะครับ ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ลุงน้อยด้วยนะครับ ครับวิดีโอชุดนี้ก็ สวัสดีครับ